ค่ะทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้มอบโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าและรางวัลเพื่อเชิดชูเกียรติชุมชนที่มีผลงานดีเด่นในกิจกรรมที่มีชื่อว่ามหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีรับโล่พระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อมอบให้แก่บ้านต้นกอกหมู่ที่ 4 ตำบลบ้านกลางอำเภอสันป่าตองหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2564 ค่ะ
พร้อมกันนี้นะครับได้มีการมอบโล่รางวัลสิงห์ทองเข็มเชิดชูเกียรติผู้นำชุมชนดีเด่นให้แก่กิจกรรมการพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดการมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้นำโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงและการมอบเกียรติบัตรให้แก่กองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2564 ซึ่งได้จัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้กิจกรรมมหกรรมรวมพลังคนดีแห่งแผ่นดินครับ
ทั้งนี้ค่ะเพื่อให้ผู้นำชุมชนที่มีผลงานดีเด่นทุกคนได้เกิดความภาคภูมิใจในผลงานความสำเร็จจากความวิริยะอุตสาหะในการทำงานที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับส่วนรวมได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติและประกาศเกียรติคุณเผยแพร่ผลงานให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนรวมทั้งการมีเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกันและมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ในการปฏิบัติงานพัฒนาชุมชนและกิจกรรมส่งเสริมการสร้างสัมมาชีพชุมชนระหว่างผู้นำชุมชนดีเด่นภาคีการพัฒนาและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนด้วยค่ะ
ครับก็นับได้ว่าเป็นการร่วมพลังคนดีของแผ่นดินนะครับแล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ